สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟอยุธยานะฮะ ตอนนี้ก็ สี่ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับผม เรากำลัง รอคอยรถไฟขบวนหนึ่งสามสามนะฮะ กรุงเทพอภิวัฒน์หนองคาย นะครับผม แต่วันนี้เนี่ยผมมาขึ้นที่สถานีรถไฟอยุธยานะฮะ ตอนนี้สัญญาณ ทางสถานีบอกแล้วว่ารถกำลังจะเข้ามานะครับผม วันนี้ฝนฟ้าก็ <laughs> ดีเหลือเกินนะฮะ ตกมาตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วนะฮะ ตอนกลางคืนก็ ปลายดอกฝนอยู่นะครับผม นะเห็นแสงไฟแล้วนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นแสงไฟรถไฟหรือเปล่า
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี อยุธยา เป็นขบวนรถเร็ว เลขที่ หนึ่ง สาม สาม ต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี หนองคาย ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is a rapid train number one three three from Krung Thep Aphiwat to Nong Khai. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number one. Thank you.
เป็นการประกาศจากทางสถานีนะครับผม ตอนนี้
ประเทศไทยที่หนึ่งสถานีรถ เร็วที่ขึ้นสายตะวันออกเฉียงบนหนึ่งสามสามต้นทางกรุงเทพ อภิวัฒน์ชุมทางบ้านป่า
รถเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขบวนหนึ่งสามสามนะฮะวันนี้เราเดินทางไปยัง หนองคายด้วยรถไฟขบวนสามสามหนึ่งสามสามนะ มาดึกหน่อยนะฮะ
สถานีอยุธยา
ตอนแรกก็จะซื้อตั๋วนั่งพัดลมนะฮะ
อยุธยาจุดสองสี่ขอ
ปรากฏว่าเต็มนะครับผมก็เลยต้องใช้
ขอ ที่หนึ่งสถานีรถ
นั่ง
เร็วที่ขึ้นสายตะวันออกเฉียงบน
ชั้นสามนะฮะ
หนึ่งสามสามต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ขอนแก่นอุดรธานีไปสถานีหนองคายขบวนนี้ออกสถานีจากแล้วสถานี จุฬาวัฒน์สถานีสระบุรีจุฬาสิงคโปร์ ในเวลาเป็นสถานีต่อไปครับที่สถานีอยุธยาครับ
ก็รวมๆนะฮะ หันหน้าทางกลับไปกรุงเทพหมดเลย รถวิ่งไปทางโน้นนะครับ คนนั่งเนี่ยหันหน้ามาทางนี้หมดเลย โอ้ฝั่งโน้นหนาแน่นนะฮะ เดี๋ยวตู้นี่หลวมเนี่ยเดี๋ยวนั่งตู้หลวมๆก่อน นะครับผม นี่สถานีรถไฟอยุธยานะฮะ
ฝนยังไม่ตกนะแต่ฟ้าแรงมากเลย
โปรยปลายนิดหน่อย
มาแล้วเนี่ย
ก็จอดไม่นานนะฮะแป๊บเดียวครับผมก็จะเดินทางต่อนะฮะ รถเร็วขบวนหนึ่งสามสามนะครับผมตอนนี้กำลังเดินทางออกจากสถานีรถไฟอยุธยานะครับ มุ่งหน้าไปยังสถานีสุดท้ายปลายทางที่ หนองคายนะฮะ ก็ สี่ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับผมก็ รถเข้าตามเวลานะฮะไม่ไม่ไม่ได้ช้านะครับผม ก็จองนั่งสองมานะฮะ พัดลมนะครับผมแต่ก็เต็มนะฮะ เราเลยมาใช้บริการ นั่งชั้นสามครับผมไม่เป็นไรฮะนั่งรวมๆสบายๆนะฮะในตู้ก็ไม่ได้เต็มนะฮะ เราดูบรรยากาศนะ ตอน ยังไม่พ้นสถานีอยุธยาเท่าไหร่นะ แสงสีไฟของชาวบ้านนะครับผมตอนดึกๆนะฮะ เดี๋ยวช่วงดึกๆอาจจะมีการหลับนะฮะเดี๋ยวก็อาจจะต้องเจอกัน ตอน หัวรุ่งอีกทีนะครับผม
ฝากลูกฝากหลานครับใหม่ๆนะครับสายใหม่นะครับ สายใหม่พัทยานะครับใหม่ๆนะครับ
<laughs> พ่อค้าก็ขยันจริงนะดึกๆก็ยังมาขายอยู่นะครับ รถเร็วขบวนหนึ่งสามสามนะฮะตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟสระบุรีนะครับผม ก็ ตอนกลางคืนนะฮะก็ถ่ายให้ดูได้เฉพาะบริเวณสถานีนะครับเนื่องจากไฟมันสว่างนะครับ พ้นสถานีแล้วก็ ปิดกล้องก่อนนะ นี่อยู่บริเวณสถานีรถไฟสระบุรี เข้าสถานีตามเวลานะครับผม บรรยากาศสบายๆนะฮะอากาศดีฮะมีฝนโปรยปลายด้วยครับผม ทำให้บรรยากาศเนี่ยมันดีมาก ใช่ เลขที่ นี่แหละที่สามมีเลขที่ด้วย เลขที่เท่าไหร่อ่ะ
เราจะลงที่น้องไข่ ก่อนเราไปตู้คุณนุ่นไหน
นั่งตู้ไหนก็ได้ เดี๋ยวนี้เบอร์เท่าไหร่อ่ะ บอกเขาบอกอยู่อ่ะ สาม ปิดก็นั่งนะ สัญญาณมา น้ำรถไฟมี
ที่นี่สถานีลำนารายณ์ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีลำนารายณ์โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา และนำลงจากขบวนรถให้เรียบร้อยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่หนึ่งสามสามรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานีหนองคาย ผู้โดยสารที่มีตั๋วการโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นบนขบวนรถและจัดหาที่นั่งให้เรียบร้อยครับ
รถจอดตั้งนานแล้วนะครับถึงจะมาประกาศ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีลำนารายณ์ จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบำเหน็จณรงค์ จตุรัส บ้านเหลื่อมเป็นสถานีต่อไปครับ
ตอนนี้เวลา เที่ยงคืนสี่สิบห้านะฮะ
เอาสู้ไปพ้อกันอยู่ไส พ้อกันอยู่ไส แล้วแล้วตอนนี้อยู่ไส เอา เราเรามันเรามันอยู่ไส เอา สูสูล็อกมันไว้ดีดี เอา มัน มันนี่ดังไปมันนี่ดังไป เคลียร์คักบ่ เดี๋ยวเจอกูกูลงไปเดี๋ยวเจอกูบอกเลย กูบ่รับประกันกูบอกมันบอกมันพร้อม
ตัวเมืองขอนแก่นยามเช้าๆนะฮะ ตีห้าสี่สิบนาทีนะครับ
โดนันเต้อารมณ์ดี ตึกลงสักที
มีตึกสูงๆขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย
เนี่ยเราจะว่า
บรรยากาศทุ่งนาตอนเช้าๆนะฮะในจังหวัดอุดรธานีนะครับผมมุมมองจากรถไฟขบวน หนึ่งสามสามนะฮะกรุงเทพอภิวัฒน์หนองคาย ตอนนี้ ขบวนรถเร็วหนึ่งสามสามนะครับกำลังเดินทางเข้าสู่สถานีรถไฟอุดรธานีนะฮะ ก็ล่าช้าไม่กี่นาทีนะฮะ อากาศดีมากเลยฮะตอนเช้าเช้าสดใสมากนะครับ จากอุดรก็อีกไม่กี่นาทีก็จะถึงสถานีสุดท้ายปลายทางของรถไฟขบวนนี้นะครับ สถานีรถไฟหนองคาย ถึงแล้วครับสถานีรถไฟอุดรธานี ศาลปู่ย่าอุดรธานีนะฮะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งหนึ่งนะฮะ